ในเช้าวันนี้ครับก็ได้ rebound ขึ้นมานะอ่าตามคาดก็ตอนนี้แนวรับอยู่ที่สองสี่เจ็ดร้อยนะครับนะก็มีลงมาสองสี่เจ็ดร้อย อ่าแต่ถ้าเป็นตรงไส้เนี่ยจะแนวรับที่สองสี่เก้าร้อยครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ rebound ขึ้นมาแล้วซึ่งตอนนี้แนว retest อ่ะผมยังมองว่าถ้ามันกลับขึ้นมายืนเหนือสองหกไม่ได้เนี่ยสองหกสองร้อยแล้วกัน อืมขึ้นมายืนเหนือสองหกสองร้อยไม่ได้นะครับ ก็อาจจะไหลลงต่อนะในส่วน BTC นะครับก็เป็นการ retest นะแต่ตอนนี้แนว retest จะมีสองแนวแนวแรกจะอยู่สองห้าห้าร้อยแนวต่อไปสองห้าแปดร้อยนะครับ อืมตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ปิดยืนเหนือได้ด้วยนะอ่าก็ถ้า sideway ออกข้างไปก็น่าจะได้ลุ้นนะครับที่จะ ลุ้นขึ้นไป test โซนสองหมื่นหกแล้วกันนะครับถ้ายืนบริเวณนี้ได้นะแถวบริเวณสองห้าสี่ร้อยถ้ายืนเหนือได้มีโอกาสไป test สองหมื่นหกนะ ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะขึ้นมาแล้วก็ลุ้นให้ sideway ออกข้างก่อนเนาะ ให้ sideway ออกข้างกรอบเล็กนะครับกรอบเล็กจะอยู่ที่สองสี่สองห้าสี่ร้อยนะครับไปจนถึง ต้องดู time frame เล็กอ่ะก็คือสองห้าสามร้อยจนถึงสองห้าห้าร้อยนะกรอบนะขอให้มันยืนกรอบนี้ให้ได้ก่อนนะครับอ่าแล้วก็ให้ปรับตัวขึ้นไปแต่ตอนนี้ day ปิดเขียวขึ้นมานะครับนะ ถ้าลุ้น day แท่งนะปิดขึ้นมาเบรกสูง สูงขึ้นมา แต่ว่าตรงนี้จะมีแนวต้าน day ครับบริเวณสองหกสี่ร้อยนะนะ อ่ามัน ถ้าเราดูตอนนี้มันวิ่งเป็น channel ขาลงใน กรอบเล็กนะครับนี่ตรงนี้ นะฮะเนี่ย อ่า ก็เลยทำให้ day ตอนนี้มีโอกาสที่จะมา test บริเวณตรงนี้นะครับนี่ไงสองหมื่นหกสามร้อยนะตรงนี้อืม สองหมื่นหกสามร้อยสี่ร้อยครับก็เผื่อไส้มันขึ้นมานิดหนึ่งก็อาจจะแบบสองหมื่นหก ห้าร้อยประมาณนะครับนะตั้งแต่สามร้อยถึงห้าร้อยตรงนี้นะครับเนาะอ่าที่เป็นแบบเขียวอีกแท่งหนึ่งถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวมันก็จะไหลลงต่อนะครับเออในส่วน BTC ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยถ้ามันขึ้นมา test ตรงนี้ไม่ผ่านก็เตรียมไหลลงต่อแล้วก็เป้าที่จะมาก็คือตรงนี้นะครับ เป้าที่จะมาก็บริเวณสองหมื่นสี่สองร้อยนะถ้าแนวสองหมื่นสี่สองร้อยตรงนี้ มาถึงจะ คาดว่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะมันแตะ bottom นะนะมันแตะตรงนี้โซน demand เลยนะเออ อืม ถ้าหลุดมาสองหมื่นสี่สองร้อยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอืมแต่ถ้าบริเวณเนี่ยสองสี่แปดร้อยเก้าร้อยรับอยู่ อันนี้ยังดูสวยอยู่นะครับเพราะว่า มันไม่ได้ collapse กับนะครับบริเวณที่มัน อ่า ทำ high โซนนี้นะครับเนาะเออ อืมถ้ามาตรงนี้เอาอยู่แล้วกลับตัวได้เนี่ย จะเป็นจุดที่โอเคกว่านะครับเนาะแต่ถ้าลงมาตรงเนี้ยผมจะมองเป็นการ แตะ แตะตรงนี้สองสี่สองร้อยแล้วก็ลุ้น retest ขึ้นมาแถวสองหมื่นห้า ถ้ากลับมายืนไม่ได้ก็ทีนี้หลุดไหลเลยนะครับนะเออไหลยาวเลย ไหลยาวเลยเป้าเป้าเข้ามานี่เลย ปลายของ bull flag เนี่ยตรงเนี้ย โซนสองหมื่นสามนะครับนะเออเอาเป็นว่าถ้าหลุดสองหมื่นสี่สองร้อยเนี่ยมาแนวสองหมื่นสามนะครับในส่วนของ BTC ก็ประมาณนี้ส่วน week ก็ จริงๆตรงนี้มันก็น่าจะเป็นจุดที่จะกลับตัวได้แล้วเนาะเออ เพราะว่า week ก็ลงมาตลอดไหลลงกี่สัปดาห์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยครับจะสิบสัปดาห์แล้วนะ ไหลลงตลอดครับ sideway down ลงเรื่อยๆก็ ตรงเนี้ยจุดเนี้ยที่ผมว่า ลุ้นเป็นจุดกลับตัวได้ลุ้น rebound แล้วกันเป็น rebound ใหญ่ๆแล้วกันเนาะอ่าตรงเนี้ย จุด rebound พอดีนะครับนะเป็นจุด rebound ที่จะใหญ่ๆ ก็จุด rebound ใหญ่มาตรงไหนก็มาตรงนี้แล้วนี่โซนเดิม ถ้าไม่ผ่านก็ทำ double ทีนี้ไหลลงต่อนะ อ่า แต่ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับนะถ้าดูในภาพ week โอเค ก็ประมาณนี้นะครับนะในส่วนของ BTC วันนี้นะ มาดูในส่วนของ Ethereum ต่อนะนะ Ethereum ตอนนี้ก็ ดันมาเกิดนี่ rebound ขึ้นมา แล้วก็เกิดสัญญาณที่ลังเลนะครับนะก็เป็น doji เนาะอ่าแล้วก็ตอนนี้แต่ก็ยังไม่รู้นะครับโอกาสขึ้นมา test ตรงนี้ก่อนครับนะอ่าบริเวณพันแปดเนาะ แต่ว่าก่อนไปพันแปดต้องพันเจ็ดก่อนเนาะบริเวณพันเจ็ดนี้ก่อนนะครับนะก็ตอนนี้ขอให้มันขึ้นมายืนเหนืออยู่ที่ จุดเบรกอยู่ที่แถวพันเจ็ดหกสิบนะครับนะพันเจ็ดหกสิบ จะได้เบรกขึ้นไป test บริเวณพันแปดนะฮะอ่าซึ่งตอนนี้หากเราดูใน time frame day มันก็ลงมาถึงจุดนี้ที่มีโอกาสเกิด price action ก็ได้เกิดละนะได้เกิดแล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปเนาะก็ตอนนี้ อย่าให้หลุดแล้วกัน อย่าให้หลุดบริเวณนี้นะครับนะแนวพันหกนะหลุดพันหกนี้ไหลนะหลุดพันหกแล้วกลับขึ้นมาไม่ได้นะครับเนาะกลับขึ้นมาไม่ได้ แบบว่าหลุดปุ๊บ retest retest แถวพันหกสองศูนย์นะ อ้าวไม่ได้ก็ไหลต่อนะครับในส่วน Ethereum ตอนนี้เนาะอ่าแผนตอนนี้ลุ้น rebound ขึ้นมา test บริเวณพันเจ็ด พันเจ็ดสองศูนย์ก่อนแล้วก็พันเจ็ดห้าศูนย์นะครับนะในส่วนของอีเทอร์เนาะในภาพ time frame day นะครับอืมส่วน week ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวใดๆเนาะอ่าก็ต้องลุ้นอีกแท่งเป็นเขียวนะครับเนาะถ้าแท่งหน้าเป็นเขียวก็ได้ลุ้นกลับตัวขึ้นในส่วน week เนาะโอเคนะครับในส่วน week ก็ประมาณนี้นะฮะอ่า ส่วนใน time frame เล็ก สิบห้า นาทีตอนนี้ก็เป็นลักษณะที่ขึ้นมาอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ แล้วแล้วก็ sideway ออกด้านข้างนะครับ ซึ่ง หากไม่หลุดตรงนี้ก็ได้ลุ้นขึ้นไปต่อนะ เนี่ยถ้าใครจะเล่นสั้นๆก็ เอส แอล บริเวณเนี่ยพันหกห้าสิบสามเหมือนกันปลายไส้ของของแท่งนี้นะครับอ่าจุดเข้าก็ตอนตอนนี้เลยก็ได้นะครับนะก็พิจารณาได้เพราะว่ามันใกล้จุด stop loss เนาะถ้าหากมันหลุดมา ถ้าตรงนี้มัน sideway ออกข้างได้ แล้วยืนอยู่ก็ได้ลุ้นขึ้นไปนะครับนะก็แผนสั้นๆประมาณนี้ในส่วน Ethereum นะครับแล้วก็ไปดูอีกทีบริเวณพันเจ็ดเนี่ยเพราะมันต้องเล่นสั้นๆนะเพราะว่าจังหวะ rebound เราไม่รู้มันจะเบรกขึ้นได้หรือเปล่านะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็มีกลุ่มนะครับอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับเนาะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดี